ปูมานี่ปู งามคักงามแน่พี่น้อง มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ เห็ดไคใต้ต้นบักเขียบ โอ้โห พี่น้องจ๋า โอ้โห งามคักแท้ ปาด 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 ขาแน่นคัก งัดขึ้นบ่เนี่ย โอ้ พี่น้อง เบิ่งจ้ะ โอ้ย ยังเป็นเพิ่นสามัคคีกันออกคักค่ะ โอ้ย ใครเป็นปลาก็เป็นปลาลูกคอกจ้ะพี่น้อง พุ้นนะ จีน้อยเต็มเลย พี่น้องจ๋า จีน้อยเพิ่นเต็มเลยค่ะ โอ้โห <laughs> อุ้ย งามแฮง จะเก็บไว้ เก็บไว้สตาฟไว้แบบนี้นะจ้ะพี่น้อง ไว้เพิ่นใหญ่ไปอีกไหมคะ โอ้ย พี่น้องจ๋า โอ้ย ดอกนี่นะ โอ้ย จีน้อย จีน้อยเต็มเลยค่ะ โอ้โห ดอกแม่หักโป๊ะพุ้นนะ โอ้ย พี่น้องจ๋า โอ้ย หอมแฮง งามคักจ้า งามคัก ความสุขล้นตะกร้าอีกแล้วจ้า พี่น้อง สะออนแฮงค่ะ มาเอาไปป่นไปแจ่วเด้อ พี่น้องจ๋า งามหลายจ้าเช้านี้